ผู้เชี่ยวชาญกศน ท่าน
เข้าแข่งขันทุกจังหวัดรวมการทราบพอเป็นสังเกตดังนี้ ด้วยด้านความสามารถพิเศษ เพื่อให้นักศึกษากศน ด้านความสามารถพิเศษ เพื่อให้นักศึกษากศน ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความรู้ความสามารถแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
ระดับประเทศต่อไป กิจกรรมในวัน
จึงทำให้มั่นใจว่าครั้งที่ 2 รอบคัดเลือก 14 จังหวัดภาคศึกษาตามอัธยาศัย รวมไปถึงการศึกษาตลอดชีวิตกับประชาชน
ป้ายผ้าประชาสัมพันธ์สำนักงานกศนจังหวัดสงขลาทีมงานผู้ทรงคุณวุฒิจากส่วนกลาง ที่เป็นทีมคณะกรรมการ ทีมบันทึกข้อมูล ทีมแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่าน
เดี๋ยวต้องถามท่านคณะกรรมการก่อนค่ะ จังหวัดชุมพรชื่อชุดว่า
ทุกท่านนะฮะและขอกราบสวัสดี
และอีกหนึ่งท่านค่ะต้องบอกว่า สคริปต์ท่านยาวมากเลยในกระบงชัยนะคะและก็ตั้งแต่อัลบั้มเพลงจนตาคุกนะคะผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินและผู้ออกแบบ
กศน สอนในจิต ครูสอน
ไหมพี่ๆด้านหลังบอกน้องผิดคิวหรือเปล่า
Tiga bang misi makan on bi ai ti bolan seng ini ka เรียนหนังสืออ่านหนังสือ
ค่ะเมื่อสักครู่บอกว่าจะ
ประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืน ที่ว่า ซึ่งแปลว่าแร่ทอง ลองกอง
ใช่ เดี๋ยวจัดการพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าก่อนที่จะไปทานเบรกเราขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงหน่อยไหนพร้อมไหมคะ